สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ คูโบต้า DC 70G Plus นะครับเกี่ยวข้าวโพด ข้าวโพดแล้งตายแล้งนะครับ ไม่ค่อยมีฝักเล็ก นี่ ฝักมันนะครับฝักเล็กครับ แปลงนี้ก็20ไร่นะครับ20ไร่ ก็พอได้อยู่ครับ20ไร่ ฝักเล็กนะครับ อากาศร้อนมากครับ จากนี้ไปนี้ก็เกินครึ่งแล้วนะครับ เกินครึ่งก็คือ ประมาณ10ตอนนี้ก็อยู่15ไร่ ประมาณนี้นะครับ ได้2อุ้ม2อุ้มอุ้มละตันประมาณตัน2นะครับ ฝักเล็กครับข้าวโพด มันร่วงออกจากฟันข้าวโพดตายแรง สีไม่หมดนะครับตายแรงมันเหนียว ออกตูดไม่มีครับมีแค่ติดแกนเฉยๆครับ มีติดแกนนะมีครับ นี่ดูต้นเล็กๆฝักเล็กๆเอง ต้นเล็กก็เกี่ยวต่ำมากนะครับ อันนี้เดิมๆครับไม่มีแต่งตะแกรงไม่ได้แต่ง เดิมๆโรงงานนะครับ นี้เกี่ยวเสร็จก็จะไถเลยนะครับ เกี่ยวเสร็จจะไถเลย ฝักมันไม่ใหญ่นะแต่ว่ารถมันเหมือนหนักๆนิดหน่อยอะ ตู้แอร์นี่ความร้อนขึ้นบ่อยนะครับ ยิ่งอากาศร้อนๆนี่เดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็ร้อน ฝุ่นนิดหน่อยฝุ่นนิดหน่อยนะครับ ดู นี้ได้หยอด นี่แปลงนี้หยอดก่อนเขานะครับ แปลงอื่น อย่างแปลงอื่นนี่เขาเพิ่งจะออกฝักออกดอกนะครับแต่แล้ง บ้านนี้แล้งนะครับอันนี้ก็รดน้ำแต่ว่า รดได้ไม่หมดรดได้แค่หัวร่อง นี่นะครับ รดฉีดสปริงเกอร์เล่นๆนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ